พี่น้อง ของฝากจากฝั่งไทยมาแล้ว เปิดกล่องเลยมีหยังแน่
โอ้ได้กินปลาหมึกซุยเลย
<laughs>
ได้กินปลาหมึกซุยเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะอยู่ดิลูกอยู่ดิ
นี่พี่น้อง
อ่ะลุ้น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 
โอเคโอเค ยมยมยม ว้าว
ว้าวโอ้โห ปลาหมึกพี่น้อง
ว้าว
เอามื้อนี้คือบ่ตื่นเต้น ฮะมื้อนี้ดีคือบ่ตื่นเต้นอ้าวว้าว เออ
ยังแกะ
ไปนางแกะซิมบ่ ไปนางแกะซิมบ่
จังหวะ
เอ๊ะของดีของดีนั่นของดีของดี ว้าวของดี ของดี
นี่พี่น้อง มีปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกพี่น้องโอ้โหถุงใหญ่เลยหรอเนี่ย
อันนี้คืออย่าง อย่าพลาดลูกโอทีเวีย ยังเกาะ นี่เจ้าอยากได้โหลด
โหลดพี่น้อง นี่
โหลดมันนานหลังเอาไหม
เต็มกล่องเลยพี่น้องเอ้ยนี่มีขนม มีแต่ขนมฮอลแลนด์เนาะ ว้า
ว้าวรอบนี้มีแต่ขนมจากฮอลแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ
ว
อันนี้ก็เป็นแบรนด์
สกอต สกอตแรงไอไอแบรนด์
แบรนด์ลงอันลังนก
ลังนก
จากสกอต นี่นี่ก็มีก็เยลลี่ส่วนหลาย
อืมอย่าลืม สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้ก็อากาศดีๆแน่พี่น้องเนาะฝนหากะเซาตกพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง จากที่เมื่อวานนี่ร้อนร้อนพี่น้อง มามื้อนี้นะฝนตกเกือบเบิดมื้อเลยนะพี่น้องตกตั้งแต่ตอนเช้าจนตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะหาฝนหากะตกเช้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วมามื้อนี้ก็ สาวตุ๊กกะได้ของฝากอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือได้ของฝากจาก พี่สาวคนสวยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากของกินฝากขนมฝากปลาหมึกมาให้พ่อกับแม่ให้น้องๆหลานๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีขนมแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ ไอ้มีแบรนด์รังนกเนาะพี่น้องเนาะแบรนด์รังนกเอามาให้พ่อกับแม่แล้วก็ปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าจะมีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย นี่ นี่พี่น้องปลาหมึกเนี่ย ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย น่าจะแพงเติบอยู่พี่น้อง นี่ทอแต่ปลาหมึกไอ้สองถุงนี่ บ่แม่น เกือบพันผมว่าพี่น้องนี่ ปลาหมึกหลอดกับปลาหมึกอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่าปลาหมึกอีหยังอันนี้นะปลาหมึกแผ่นบ่พี่น้องนี่ หอมห้อยๆนี่แล้วก็มีแบรนด์ รังนกเนาะพี่น้องเนาะแบรนด์รังนกหรือสกอตอะพี่น้อง แบรนด์รังนกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ซื้อมาฝาก พ่อยายเสิร์ชกับแม่ยายหอมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าซื้อมาให้พ่อกับแม่บำรุงร่างกายเนาะพี่น้องนี่สกอตเนาะพี่น้องสกอตรังนกแท้ ไอ้พันกว่าบาทพุ่นเด้พี่น้อง พันสองเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าคิดเป็นไอ้ ขวดแบบนี้กะเพิ่นว่าขวดละร้อยเนาะพี่น้องนี่ บำรุงร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สตุ๊กแกะออกไปแล้วสามขวดเอาไปให้ เอาออกมาให้เบาดอนแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นบอกว่าเอาไปให้ทางอันปู่ย่าสตุ๊กเด้อว่าซั่นคือพ่อแม่ของเบาดอนเนาะพี่น้องเนาะเอาให้คนละขวดสตุ๊กก็เลยลอยมาขวดหนึ่ง <laughs> เอามาให้เบาดอนกินขวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เรามาตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง คน เนี่ย ไอ้ กล่องบักใหญ่เลยพี่น้องอันนี้แบ่งกันเอาเด้พี่น้องแบ่งกันกับไอ้เอื้อยสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอามาให้เต็มกล่องเลยนี่ส่วนมากรอบนี้มีแต่ขนมฮอลแลนด์เด้อพี่น้องขนมตะวันบ่ค่อยมีบ่ขนมไอ้ไทยบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าได้ขนมฮอลแลนด์หลายแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อมาฝากเนาะเพิ่นซื้ออยู่ไทยซื้อตัวแต่สก๊อตแล้วก็กับปลาหมึกเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คือของฝากจากฮอลแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไอเยลลี่เนาะพี่น้องนี่เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นแบบนุ่มๆนะพี่น้องแซ่บเด้มันรสชาติจะออกแบบหวานๆเนาะ แล้วก็มาอันนี้ นี่ อันนี้ก็ ขนมจากฮอลแลนด์นี่ รูปลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่ มีแต่อันแซ่บๆพี่น้องเลย นี่อันนี้เป็น รูปดาว แล้วก็รูปตัวการ์ตูนแล้วก็รูปขวดน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็แซ่บ นี่ส่วนมากจะมีแต่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปันกันได้คนละสี่หาถุงพูดได้แบบนี้นะนี่ แล้วก็นี่เนาะพี่น้อง แล้วอันนี้คือช็อกโกแลตเนาะพี่น้องนี่ ได้คนละสองไอ้กล่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นช็อกโกแลตเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้แห้งแซ่บ คล้ายๆแบบขนมอม <laughs> คนหน่อยมักเลย แล้วก็ได้ของฝากมาให้หลานด้วยนี่พี่น้องคนบอกว่า เอซื้อมาให้หลานซื้อมาให้อินดี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกวิธีหลินเรียบร้อย เนี่ยเพิ่นบอกว่าเอาอีหยัง เอาอีหยังทุบๆนี่แหละเอาค้อนทุบอันนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวตุ๊กยังหลิ้นบ่เป็นต้อง ไอ้เบิ่งข้อมูลมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ได้ เอามาฝากหลานเอามาฝากน้องอินดี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบจุนขอบ <laughs> จอบจุนจะได้ก็ขอบคุณทางเอื้อยคนสวยเพิ่นเด้อพี่น้องที่ซื้อของฝากมาให้ ซื้อขนมข้าวต้มมาให้น้องๆให้หลานๆให้พ่อให้แม่แล้วก็ ขอบคุณที่ซื้อของหลิ้นมาให้คนน้อยนำเด้อขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเอื้อยคนสวยของเฮาเนาะพี่น้อง นี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ ของฝากจากฮอลแลนด์เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทางแฟนของเพิ่นนำเนาะพี่น้องที่คิดเห็นทางพ่อทางแม่แล้วก็ทางเอื้อยทางน้องแล้วก็ทางหลานๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะซื้อมาซื้อมาฝากตลอดเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณทาง เจ้คนสวยทางเอื้อยทางเอื้อยเอื้อยคนสวยแล้วก็แฟนเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะคือ แบบว่าเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพิ่นก็ยังแบบว่าเผื่อแผ่มาให้ทางน้องมาให้ทางพ่อทางแม่เนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่น ไอ้เอื้อยของสาวตุ๊กคนนี้นะแบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเพิ่นช่วยเหลือทางพ่อทางแม่ทางน้อง ไอ้คอย support ทางน้องๆ ดีดีพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมาเพิ่นก็ส่งเงินให้ทางพ่อทางแม่มาโดยตลอดแล้วก็ตอนที่น้องยังบ่ได้ไปหาเงินโดยเฉพาะสาวตุ๊กเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ตลอดเนาะพี่น้องแล้วก็ยามที่สาวตุ๊กคลอดลูกเพิ่นก็ส่งเงินมาให้เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณทางเอื้อยคนสวยของสาวตุ๊กเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเพิ่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพิ่นก็บ่เคย บ่เคยปะบ่เคยถิ้มพ่อแม่แล้วก็อ้ายเอื้อยน้องเนาะพี่น้องเนาะคือเอื้อยแต่ละคนเนาะพี่น้องคือแบบว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็คอย support น้องๆมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะดูแลพ่อแม่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะคือที่ผ่านมาไอ้สาวตุ๊กแล้วก็น้องอีกสามคนที่ยังบ่ได้ไปหาเงินยังเข้าโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะไอ้ยามที่เปิดเทอมพ่อกับแม่ก็จะโทรไปหาทางเอื้อยแล้วก็ให้ทางเอื้อยน่ะส่งเงินมาให้ทางน้องๆแต่ส่งเงินมาให้พ่อให้แม่เพื่อไปซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วยามดำไร่ดำนาก็ เอื้อยเพิ่นก็คอยส่งเงินมาให้ซื้อปุ๋ยซื้อของอยู่ของกินมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะจนมาฮอดทุกมื้อนี้ที่น้องกลับมาอยู่บ้านแล้วเพิ่นก็ยังคอย support น้องๆอยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะสาวตุ๊กก็ขออวยพรให้ทางเอื้อย จงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้อง แล้วหนึ่งในนั้นก็สาวตุ๊กก็ต้องขอขอบคุณทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะที่เปิดโอกาสให้ทางคนลาวได้ไปทำมาหากินจนมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าบ่มีทางประเทศไทย ชีวิตครอบครัวของสาวตุ๊กแล้วก็ทางเอื้อยๆน้องๆก็คือสิบ่มีทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวตุ๊กก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่ดอนสาวตุ๊กเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ